ขนมน่ากินมากอยาก
ทำไมที่นี่มีขนมด้วย
ซื้อ
เขาบอกว่าขนมน่ากินมาก
เดี๋ยวรอแม่ก่อนเดี๋ยวรถชน
ไปซื้อขนม
เดี๋ยวรอแม่ก่อน อาจจะ รู้แล้ว
ไม่ได้ขนมอยู่นี่
อืม
รถ ไป
เดี๋ยวรอก่อน ไหน โอ้ยนั้นหนูไม่กินหรอก หาอันอื่นได้ไหม อ่ะหยิบทุกอัน คือจับทุกอันเพราะอะไรอ่ะ
ฮัลโหล
หยิบมาหนึ่งอันเร็ว เอาช้างน้อยไหม ยำช้าง อ่ะพอสองอย่างเท่าไหร่ครับ พอแล้ว
อือหือ
ไปพอแล้วลูกเต็มถุงแล้วอ่ะ
ไป กลับได้
ไปได้
ความหาเรื่องของพ่อนะครับผม อ่ะเอาอะไร
พอแล้วลูก โอ้ยเต็มมือแล้วลูกเอาลูกกระตากินไอติมดีกว่า แล้วมันกินได้ที่ไหนแล้ว
เขาเคยกินสตรอเบอรี่
นั่นไหน
นึกไม่ออกเลยนึกไม่ออกเลยพวกเอาอะไรดีเนาะ
อะไรดีวะอะไรดีวะ
อ่ะ เอาอะไรอีกอ่ะ
เอ
หนึ่งแล้วนะ
อจะไม่จ่ายตังค์เขาใส่ถุงแล้ว
เอานี่ไหมอันนี้ก็มี นี่ก็มี
อะไรลูก เร็วๆลูกแม่ร้อนพัดลมไหมนี่พัดลมไหม
นี่
พัดลมก็มี
นี่พัดลมสไปเดอร์แมน เอานั้นนะอ่ะ
เท่าไหร่ครับพัดลมอ่ะ
15อันนั้น10เป็น25จ้ะ
มี5 บาทไหม
ไม่มี หมดแล้วตังค์หมดแล้วนะกลับบ้านได้ โอเคไหม
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วตังค์หมดแล้วไป
ป้าไม่หยิบครับไม่หยิบพอแล้วลูกเต็มมือแล้วครับ
ไม่ได้ไม่ได้พอแล้ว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  ลูก
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซื้อใหม่ลูก
พรุ่งนี้มาซื้อใหม่
พรุ่งนี้มาซื้อใหม่
เออ
มีขายทุกวันลูก
พรุ่งนี้มาซื้อใหม่
อันเท่าไหร่ครับวันนี้
10 บาทจ้ะ
แลกกับสีนี้ไหมแลกไหม
แลกกันนี้ไหม
ไม่ใช่แลกกันนี้
โอ้แน่ละอันนี้ด้วยไหม
เอออันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ด้วยเหรอ
อันนี้ไง
ไปจริงเลย ไป
ไป
นี่อันนี้อยู่นี่ อ๋อเมื่อกี้เขานึกว่าเขาได้แค่
อ๋อเขาได้แค่
อย่างเดียว
ตังค์หมดแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วตังค์หมด
เดี๋ยวพรุ่งนี้มาใหม่พรุ่งนี้มาใหม่
พ่อมีตังค์อยู่หรือเปล่า
นี่อันนี้เท่าไหร่ครับเนี่ย
10 บาทจ้ะ
10 บาท
081
ส่ง
เอาไป ไปลูกไปเดี๋ยวจับมือพ่อรถ
ป่ะ
อะไร